สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ จะพาทอดปลาแบบ เราทำ ปลาเปรี้ยวหวานแบบทอดทอดกรอบนะ ปลาทอดเปรี้ยวหวาน แต่จะทำวิธีทอดที่สวยงามให้ดูนะคะ คือที่ขึ้นเหลาอ่ะ ที่ร้านอาหารดังๆ แบบสวยๆงามๆให้ดูนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกก็ ปลา โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำมันเดือด ปลาเราถอดเกล็ดแล้วก็เอามาเอามาเฉาะแบบนี้นะคะ คือเอามาเฉาะให้มัน เป็นปีกปีกแบบนี้ค่ะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ ทั้งสองข้างเลยค่ะ แล้วก็ ทาแป้งมันเพื่อให้ปีกมันปีกมันอ้านะคะ ตอนแรกเราก็จุ่มลงไปก่อนนะคะ เพื่อให้ปีกมันอ้าค่ะ คือ เราจะไม่ทับไปเลยนะคะ น้ำมันร้อนที่สุด ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ เราก็พยายามช่วยนะคะ ช่วยให้ปีกมันอ้า คือมันจะได้สวยงามค่ะ นี่นะคะ ยังไม่ปล่อยหมดนะคะ เดี๋ยวจะเอาแขนมาช่วยค่ะ คือเราจะเอาแขนมาช่วยนะคะ เอาหนีบมาช่วยให้มันอ้านะคะ เราจะทอดแบบให้มันสวยแบบนี้ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ให้มันอ้าเกล็ดนะคะ บางที่คนจีนเขาทำอาหารเหลานะคะ หรือว่ามีมีงานเลี้ยงแต่งงานหรืองานเลี้ยงอายุหกสิบหรืออะไรเขาจะ ทอดแบบนี้นะคะ ทอดแบบสวยๆค่ะ แล้วก็ เราจะมาทำ เอ่อน้ำน้ำ เอ่อ sweet and sour sauce น้ำ โอ้ยน้ำน้ำเปรี้ยวหวานอ่ะ เราจะเดี๋ยวทำพิธีน้ำเปรี้ยวหวาน แล้วก็ผัดเปรี้ยวหวานให้ดูนะคะ ตอนนี้เราทอดตรงนี้ให้มันได้รูปทรงซะก่อนนะคะ ให้มันอยู่ เดี๋ยวเราจะกลับคืนอีกด้านหนึ่งให้มันกรอบนะคะ เอาทอดไฟแรงสุดนะคะ แล้วก็คอยดูว่าเราจะสามารถกลับคืนได้ไหม มันแข็งตัวหรือยังนะคะ ตอนนี้เราก็เห็นกลีบมันแบบ เราก็เห็นเกล็ดกลีบปลามันแบบ แบบ แบบชัดเจนนะคะ เพราะเราทาแป้งมันตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ทานะคะ แป้งมันมันจะช่วยให้อ่า เอ่อ เนื้อปลาไม่ติดกันแล้วก็เปิด เปิดเป็นเกล็ดนะคะ เนี่ย เปิดเป็นเกล็ดปลาขึ้นมานะคะ สวยนะคะ เราจะทอดให้มันแข็งตัวตรงข้างล่างแป๊บหนึ่งตรงท้องมันนะคะ ตอนนี้เรากลับตัวแล้วนะคะ ทอดอีกด้านหนึ่งค่ะ ให้กรอบนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นเกล็ดสวยแบบนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะกลับตรงนี้ให้ดูนะคะ ว่าเกล็ดมันสวยยังไง ยังไง พอให้มันแข็งตัวก่อนนะคะ มันพอจะกลับได้หรือยัง ตอนนี้มันยังอาจจะไม่แข็งตัว เดี๋ยวมันจะหักนะคะ นี่ค่ะ เปิดเกล็ดแล้วค่ะ เห็นไหม สวยไหมคะ จะสวยนะคะ แล้วเราพอกรอบแล้วเราทำน้ำ น้ำเปรี้ยวหวานราดเข้าไปนะคะ โอเคนะคะ แล้วอีกตอนหนึ่งเราจะมาทำน้ำเปรี้ยวหวานให้ดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ